รถไถไม่ได้จมไม่จมไม่นู่นดอเดียว
เอารถไถไม่จมบ่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรถอัดฟางครับ ใช้ยันมา เขาบอกว่ารถไถไม่ได้จมครับไม่จม รถอัดฟางครับ นี่เลยครับ อี เอฟ สี่สิบห้า สี่ห้า สาม ที สี่สิบห้าแรงบ่ สี่สิบห้าแรงกันเนาะ นี่คนขับครับ กำลังหาอยู่เขาบอกว่า รถไถไม่ได้จมครับ แต่เครื่องอัดฟางมันจมอันนี้เครื่องอัดฟางของใครนี่ อ๋อ บ้านปราสาทนี่ มิดล้อมิดล้อ นี่ครับอย่างนี้มันต้องใช้ ตีนตะขาบ อันนี้เด้รถไถ มันต้องเอาโซ่ไหม โซ่มาลากไหม ต้องเอาโซ่มาลากวะ
ไม่มีเสียมคุด ไม่มีเสียมคุดมันจมเบาดิรอเดียวนี่นะ
อ๋อ
ลบไปลบมาเนี่ย จ้า
มันดึงไม่ไหวเนาะมันต้องเอารถไถมาดึง
จมอยู่รอเดียวตาย
ไอ้ไอ้รถไถไม่ได้จมใช่ไหม
ไม่ได้จม จมรอนู่นรอนู่นรอหลัง
อ๋อ
มันยุบไปเลยล่ะเป็นหลุมเลย เป็นลบไปลบมาเลยตาย
เออจะว่าผมว่าทำไมแกยังกล้าลงอีกเนาะ
อันนี้อันนี้เขาอัดก้อนเท่าไหร่ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว้า
ไม่ใช่ฮะ
ของของใครสายสองนะ
เดี๋ยวเอาเสียมมาแล้วครับ ขุดออก พอเอาขึ้นน่าจะเปิดอัดลาดแล้ว ตรงนี้จมครับเรียบร้อย เป็นตะขึ้นปะ เป็นตะขึ้นปะ
ต้องแค่ช่วงล่าง
แค่ช่วงล่างอีก
ติดมาเลยเลย
นี่ครับ มันต้องใช้ตีนตะขาบทุกวันนี้ รถลากต้องให้มันแห้ง โอ้มันติดคานหมดเลยครับ เหนื่อยด้วยเนาะ
เหนื่อยครับ
เออ
รถ
เนี่ยอัดฟางเนี่ยเหนื่อยนะพูดถึงเนี่ย แต่ทำไมส่วนมากเขาใช้แต่ยันมาบ่ ไม่
จากนั้นนี่เกศายันมา
เนาะไอ้เจ้านี้ใช้แต่ยันมา แกไม่ใช้คูโบต้าเลยครับ เออนี่เด้โซ่ก็มีเด้
โอ้ก็มีนั่นแหละ
เออทำไมไม่ถอดอันนี้ออกก่อนแล้วก็ใส่โซ่ดึงเอาอะ
มันนักไอ้ตัวนี้มัน
อ๋อมันนักว่ะ
ถ้าไม่แรงดันยกออก
อ๋อ
ตลอดน่ะ ทำเลย
นี่มัน กี่ตันวะเนี่ย
ไม่รู้ช่วงนี้แหละอย่างนักเลย
เออ
นักฝั่งเดียวโลมันใหญ่ด้านเดียว
อืม ดินข้างล่างมันแข็งอยู่ไหม
ดินแข็งอยู่
ไม่อัดต่อแล้วเนาะ
คือเรื่องไม่อัดอะคือเรื่องไม่อัดอะมันนิ่มไปทุกทั่วบิ่งเลย
ขึ้นเลยวะ
เป็นเดินดูมันจะแข็งหนาอยู่
ดู ดูดูดู ดูเขาลากครับตรงนี้
ลากอยู่
อันนี้ อันนี้ล้อไม่หมุนได้นี่เนาะ
อย่ารอนี่แหละไม่หมุน
<laughs>
เออรอนี้รอเลยฟัง
ไม่หมุนครับจบ อ๋อ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะขึ้นไหม ต้องขึ้นแหละ <laughs>
เออ
อ๋อ เนี่ยความยากลำบากของรถ อัดฟางก็เป็นนี้เลยถ้าดินนุ่มๆหมดสิทธิ์ครับ อ่ะ ยันมาสี่สิบห้าแรงครับยุคประหยัดน้ำมันครับคันนี้ เดี๋ยวจะลองกระชากดูครับ เออขึ้นละครับนึง เฮ้ยเกือบขึ้นแล้วดิ เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่ได้หรอก เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วน่ะ
มันจมลงคืน
เออ
จมลงคืน รถไถไม่ได้จม
ไม่เมื่อกี้มันขึ้นมาเราน่าจะหยุดไว้ก่อนเนาะ
มันไหลลงไป
ซะอีก มันต้องหารถเป็นคู่ช่วยกันดึงครับ
รถแยกรถแยก
เอารถมาลากอีก
เราก็ไม่ไม่ได้รถลาก
โทรบอกตะแกหรอบ่
ยังไม่ได้ถือโทรศัพท์
บ่
เก็บว่าเก็บไปเดี๋ยวมา
อ๋อ ข้างล่างมันจะมีน้ำบอกเลยในในมันเป็น
ดินทรายไปนั่นแหละ
เนี่ยเป็นโคลนเลยเด้นี่
นั่นดิ
โอ้ย
เดี๋ยวพอแก
แต่ว่า พอชั้นโคลนปุ๊บมันก็ดินแข็งเลย
ถ้าพอแก ถ้าพอแกไม่หาไถแถวนี้
อืม
แกหาไถแถวนี้
แถวนี้หากินยากดิ
นั่นดิมันแพงจริงแต่ว่ามันเอายาก
เออ นิ่มไหม
ลีนไปเลย
มันลื่นไปเลยป่ะ
ลงบุบเลยเดี๋ยว
อันนี้เอาไม่เอาออกนิดหนึ่งป่ะ
มันตรงนี้ดิ
ลองลองช่วยตัวเองดูก่อนก่อนจะให้คนอื่นเขาช่วย <laughs> อ่ะลองอีกที หลังจากขุดครับ หนักเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย เมื่อกี้มันจะขึ้นอยู่แล้วเมื่อกี้น่ะ เออ หยุดไว้ก่อน มันจะขึ้นแล้วมันกระดิกแล้วอ่ะ เออเนี่ยมันลอยนิดนึงแล้ว ไม่ขุดตรงนี้ออกลึกๆหน่อย เอาลึกไม่ได้บ่มันต้องติดคานบ่ มันเป็นกระบัก ขึ้นแล้วนี้เลย น่ารถเมื่อกี้ไม่มาลากเหรอ นี่ครับ ลำบากมาก ช่วงตอนติดนี่แหละแต่ตอนวิ่งนี่ก็ฉูดครับ น่าจะก้อนละสิบหกบาทแต่เท่าแก่เขาไม่อยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกทีครับ สามครั้งแล้วการลองครั้งนี้ ครั้งที่สาม โอ้ยลื่น เหยียบกันฟรีก็ไม่ได้ไม่มาแล้วครับ ไอ้ตัวนี้มันติดแล้ว เออ พอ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 เอาฟางมาใส่ก่อนได้ไหม ฟางใส่ตรงนี้ก่อนได้ไหม อันนี้โชเฟอร์ใหม่ด้วยอ่ะ เฮ้ย เบรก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  โอ้โห เอ้ยข้างหลังมิดเลยอ่ะ มิดแล้วข้างหลังเนี่ย หมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวรอรถมาลากเอา เรียบร้อยครับ ไม่ขึ้น จบ
วิ่งแต่ลงดิ ตอนนี้วิ่งแต่ลง